พอดีกลับ นะครับแล้วก็เจอพัสดุมาส่งที่ห้องนะ ที่ป้ายบนกล่องก็แปะโลโก้ของ Just One มานะครับผมของ Just One มาก็เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องกันดูใบขนาดนี้ มันใช่อย่างที่ผมคิดหรือเปล่าเรามาดูพร้อมๆกันดีกว่าว่ามันคืออะไร เฮ้เพื่อนๆคิดว่ามันคืออะไรครับผม โลโก้เป็น Just One Just One ตอนนี้ก็อ่าโหมีชุดมีหมวกกันน็อกมีรองเท้ามีครบแล้วนะแต่ทรง กล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ ผมคิดว่า น่าจะเป็นหมวกกันน็อก คิดว่าน่าจะเป็นหมวกกันน็อกโอ้โห นี่ นี่ครับผม นี่ครับ มา ฟ้าบ อันนี้หลบไปก่อนว้า สวยงาม สวยงามโอ้หมวกกันน็อกตัวใหม่ครับผมจาก Just One เป็น J สามสิบสี่ Pro นี่สามสิบสี่ Pro ตัวใหม่นะครับผม เดี๋ยวมาดูกัน ของจริงเป็นยังไงโอ้โหนี่คือ J สามสิบสี่ Pro ให้ดูก่อนอันนี้คือ J สามสิบสี่ Pro ที่ผมใช้อยู่นะครับผมตัวเก่านะก็ J สามสิบสี่ Pro Dual ตัวนี้ก็ใช้มาสองปีแล้วแล้วก็ได้ไปเที่ยวทั้ง ไปลาวมาแล้วแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันด้วยคือเป็นหมวกที่ใช้ดีมากนะครับแล้วก็จะมีแว่นมีแว่นมาอยู่ในตัวเลยตัวนี้นะเป็นหมวกที่ใช้ประจำแต่ตัวนี้เป็นตัวใหม่ออกมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสีสันจะเป็นอย่างไร ว้าว ว้าว นี่โว้ เรามาดูของในนี่ครับ มาพร้อมห่ออย่างดีเลย มาพร้อมห่ออย่างดีเลยแล้วก็ด้านในก็จะมี อีเอาหลบไปก่อนหลบไปก่อนนี่ครับผม มีใบคู่มือแน่นะครับผม คู่มือมาให้แล้วก็ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ๋อ อ่ะเดี๋ยวผมบอกว่าตัวนี้คืออะไรนะครับผมมา เรามาแกะห่อกันดีกว่าเนาะ ชึบ อือหือ กลิ่นใหม่หอมมาก ไม่รู้มีใครชอบแบบผมหรือเปล่าเวลาได้ของมาใหม่ๆเนี่ยโดยเฉพาะแบบหมวกกันน็อกอย่างเงี้ยกลิ่นมันจะแบบหอมอ่ะ มันเป็นผ้าใหม่ๆอ่ะ นี่มาแล้วครับ ปั๊บ ว้าว โอ้โห สีสันแสบตามาแต่ไกล ฟับว้าว โอ้โห สวยงามมากเป็นสีเงานะครับผม ตัวนี้เป็น โอ้โห เดี๋ยวนะตัวนี้เป็นสี White Yellow Black นะครับผม เป็นแบบเงานะครับ ตัวนี้ก็จะมีลวดลายนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียวเลมอน หรือเหลืองเลมอนก็แล้วแต่จะเรียกนะครับผมตัว Pro เนี่ย ตัว Pro เนี่ยมันจะมีอย่างหนึ่งก็คือตัวของแก๊ปตัวนี้มันจะใช้เป็นน็อตหกเหลี่ยม แล้วก็มันจะยึดแค่สองข้าง โดยที่ปกติเนี่ยมันจะเป็นถ้าแก๊ปของรถวิบากเนี่ยมันจะเป็นยึดสามข้างใช่ไหมแล้วก็เป็นตัวหมุนๆใช่ไหม เวลาเราขี่รถไปเนี่ยเจอกับลมเจอกับขี่รถ adventure อะไรอย่างเงี้ย เจอลมเยอะๆเนี่ย น็อตตัวนี้มันจะคลายออกแล้วมันก็จะหลุดกระเด็นออกไปนะครับ แต่ตัวนี้ ที่เป็นหกเหลี่ยมเนี่ยใช้มาเนี่ย ขี่ขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบก็ยังไม่มีอาการไอ้นี่หลวมหรือว่าหลุดเลยนะครับผมแล้วก็พอมันไม่มีตรงกลางมาเนี่ยพอมันไม่มีตรงกลางมาเนี่ยมันทำให้อากาศเนี่ยสามารถแหวกผ่านตรงนี้ได้ก็คือจุดที่โต้ลมเนี่ยจะมีน้อยลงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ นี่อย่างแรกเลยคือลวดลายนะครับ J สามสี่ Pro ลวดลายก็จะเป็นแบบนี้นะครับตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวแว่น ตัวนี้มันไซส์ S นะของผมจะใส่เป็นไซส์ S นะครับแน่มาพร้อมแว่นตัวแว่นเนี่ยสามารถปรับเลื่อนได้จากด้านข้างแบบนี้ครับ นี่ แล้วก็ ตัวชิลเนี่ยสามารถเปิดได้ถอดได้ง่ายๆนะครับ ตัววัสดุด้านในอ่า ก็จะเป็นฟองน้ำนุ่มๆตัวนี้มันก็จะดีอย่างหนึ่งคือตัวฟองน้ำเนี่ยมันไม่ขูดแก้มนะครับก็คือมันไม่ได้หยาบจนเกินไปผมว่าถ้าสมมุติว่าไม่ได้ใส่ชิลมันก็ยังแบบ ยังยังไอ้ไม่ได้ใส่อ่า ไอ้โบ้งมันก็ยังใส่ได้นะ ที่แน่ๆเลยรู้สึกว่าตัวนี้จะเปิดได้เยอะขึ้นนี่คือตัวเก่านี่คือตัวเก่า นะครับตัวชิลเนี่ย อ่า รู้สึกเหมือนจะเปิดได้สูง ไม่แน่ใจว่าสูงขึ้นหรือสูงพอกัน ตอนนี้ดูด้วยตานะ เปิดได้สูงมากนะครับผมสูงพอกัน ก็สีเปลี่ยนใหม่รูปทรงไม่ได้เปลี่ยนนะครับรูปทรงยังคงเหมือนเดิมแต่สีสวยขึ้น สีสวยขึ้นนะครับ สีสวยขึ้น ก็จะมีตัวช่องอากาศที่จะรับต่อด้านหน้า ด้านหน้าตรงนี้นะก็จะมีตัวช่องอากาศแล้วก็จะมาออกตรงด้านหลังตรงนี้นะครับผมแล้วก็ที่เมาส์ด้านหน้าก็คือสามารถเปิดปิดช่องช่องลมอากาศได้ตรงนี้ อ่ามีตัว safety มาให้นะครับก็คือสามารถถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรเนี่ย ไม่ต้องถอดสายก็คือดึงตัวนี้ได้เลยมันจะทำให้ถอดสายได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่า มีอะไรมาใหม่บ้างโอ้โห ก็ สวยงามนะสวยงามเดี๋ยวเราจะลองดูว่า ใช้งานแล้วเป็นยังไงพอดีว่าเดี๋ยวผมกำลังจะออกไปที่ สวนผึ้งพอดีเลยงั้นก็เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปทดสอบกันเลยดีกว่าไป อ๋อ ลืมเลย ตัวนี้ที่เขามาเอามาให้ก็คือสำหรับที่เวลาเราอ่าถอดชิวออกนะ แล้วต้องการจะใส่เป็นแว่น goggle แทนก็คือตัวนี้มันจะมาปิดรูตรงนี้นะครับ ปิดรูที่ด้านข้าง ปิดรูที่ด้านข้างก็เพื่อให้จะสามารถ ปิดร่องรอยพูดง่ายๆ นี่นะ มันก็จะปิด ปิดตรงด้านข้างนะครับ ก็ใส่กับแว่น goggle ได้ ก็คือกลายเป็นหมวกวิบากได้นะครับ ผมตัวนี้ติดมาให้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไป ลองใส่กันดีกว่า